สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะคุณครูชื่อคุณครู Suttatip Ch. ชอบธรรมนะคะ สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์หนึ่งนะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะจ๊ะ วันนี้ค่ะนักเรียนเราจะมาเรียนที่หน่วยที่หนึ่งค่ะนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชื่อว่านะคะเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างไรนะคะ ซึ่งความสำคัญและความหมายของวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องแรกที่เราจะได้เรียนเนาะ แล้วก็จะตามด้วยเรื่องของกระบวนการนะคะ แล้วก็ทักษะนะคะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนาะ ก็จะมีแค่นี้สำหรับหน่วยที่หนึ่งนะคะ วันนี้เริ่มที่ความสำคัญแล้วก็ความหมายนะคะของวิทยาศาสตร์ก่อนนะคะ เริ่มต้น อ่า นี่นะเปิดหนังสือไปพร้อมกันได้นะลูก ตั้งแต่หน้าที่หนึ่งเลยนะคะ อ่า เรียนทำไม นักเรียนคำถามแรก นี่คำถามแบบทุกคนก็คือแบบอยากรู้เป็นคำถามที่โลกแตกมานะคะว่าเรียนทำไมนะคะ แล้วเรียนเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์เนาะ อ่า เรียนอะไรเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ลูกนะคะ เรียนเกี่ยวกับธรรมชาติค่ะ วิทยาศาสตร์ก็คือธรรมชาติลูก หรือปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ ที่เราเนี่ยนำมาวิเคราะห์แล้วก็อธิบายนะคะ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์นะคะ ต่างๆที่เกิดขึ้นมาเนาะ คราวนี้นะคะ เรียนแล้วเนี่ยเราจะเอาไปใช้อะไรนักเรียน เราก็ต้องนำความรู้ที่เราได้เนี่ยค่ะไปพัฒนาต่างๆนะคะ วิเคราะห์สังเคราะห์แล้วก็ให้มันไปเกิดสิ่งใหม่ๆต่างๆ ที่เราเห็นในโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นนี่เลย ทีวีโทรศัพท์นะคะ สมาร์ทโฟนต่างๆที่นักเรียนใช้ทุกอย่างก็ถูกพัฒนามาจากการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นนะคะอ่ะคราวนี้เนาะต่อไปนะจ๊ะ ความสำคัญนะคะของวิทยาศาสตร์ เราจะไล่ตั้งแต่เมื่อ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนพุทธศักราชค่ะนักเรียน ตอนนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เข้าใจเรื่องของวิทยาศาสตร์มากนัก แต่เรามีการเรียนรู้เรื่องของการประดิษฐ์ค่ะนักเรียน ประดิษฐ์สิ่งต่างๆที่เรามีการ คิดนะคะ ศึกษานะคะ แล้วก็เรียนรู้นะคะ เริ่มตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย ปีพุทธศักราชเนาะ ตอนนั้นก็เริ่มมีการ สร้างนะคะ สิ่งที่เรียกว่าล้อเกวียนเนาะ ถูกพัฒนาขึ้นมาใช้งานนะคะ กับรถลากของอียิปต์นะ อันนี้อันนี้ก็เป็นวิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียนนะ เป็นอย่างหนึ่ง แต่เราอาจจะเดี๋ยวค่อยๆดูไปว่าที่ครูบอกว่าการสร้างล้อเกวียนเนี่ยวิทยาศาสตร์มันเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยเรียนรู้ไปนะคะ ถัดมาค่ะนักเรียนในปีพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก ค่ะ ชาวจีนค่ะนักเรียนเริ่มผลิตกระดาษใช้เป็นครั้งแรกนะ แรกๆเลยจากครั้งแรกไหมก็ไม่เชิงแต่เป็นยุคแรกๆที่มีการเริ่มใช้กระดาษอย่างจริงจัง คือก่อนหน้านี้เราอาจจะใช้เป็นใบลานสลักหินนะคะ จะเห็นว่า หลายๆแบบเป็นยุคแบบดึกดำบรรพ์ใช่ไหมที่เขาจะมีการเอานิ้วมือนะคะหรือเอามือเนี่ยไปทาบติดนะคะหรือเป็นการวาดภาพต่างๆโดยการใช้สีจากธรรมชาติเนี่ยค่ะบริเวณแบบไปทาตรงแถวๆแบบพวกถ้ำเนาะเพื่อที่จะให้เหมือนคนรุ่นหลังที่ผ่านเข้ามาในบริเวณถ้ำนี้ได้รู้ว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นบ้างในสมัยอดีตเป็นการเล่าจากอดีตสู่ปัจจุบันเนาะเป็นเรื่องนี้จริงๆนี่ต้องบอกว่ามันจะเกี่ยวข้องกับวิชาอ่าเกี่ยวข้องกับวิชาสังคมนะนักเรียนเพราะว่าประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะนักเรียนมันจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อเรามีหลักฐานยืนยันว่าในอดีตเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะซึ่งการมีกระดาษใช้เนี่ยมันก็เป็นการจดบันทึกนะคะพงศาวดารต่างๆนะเพื่อทำให้เราเห็นว่าในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะคะอ่าต่อมาลูกในปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะนักเรียนเรามีการผลิตนี่อาวุธค่ะอาวุธแรกๆที่เราใช้เลยก็คือหน้าไม้ลูกนะคะหน้าไม้เนาะถัดมานะคะในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะคะตอนนั้นยุควิทยาศาสตร์เริ่มรุ่งเรืองแล้วนะคะนักเรียนคนนี้ค่ะกาลิเลโอกาลิเลอีอ่าจำชื่อเขาไว้นะคะเดี๋ยวเราจะได้เจอเขาอีกทั้งบทนี้เลยนะคะกาลิเลโอกาลิเลอีลูกนะคะเขามีการสำรวจนะคะดวงจันทร์นะคะของดาวพฤหัสนะคะทำให้เขาเนี่ยได้รู้หลายๆอย่างโดยเฉพาะค่ะนักเรียนทำให้เขาได้รู้ว่าโลกไม่ใช่จุดศูนย์กลางของจักรวาลนะคะอย่างที่คนในสมัยอดีตเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยหมุนรอบโลกแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะอ่ะคนนี้แหละค่ะที่เป็นคนที่ช่วยในการอธิบายเป็นคนแรกๆเลยนะนักเรียนที่มีการศึกษาเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวครูจะเล่าชีวประวัติของเขาให้ฟังในคาบหน้าละกันเนาะจะบอกว่าน่าสงสารมากนะคะต่อไปค่ะพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้า นักเรียนเซอร์ไอแซคนิวตันอ่าน่าจะมีคนเคยได้ยินมาบ้างตอนป หก เนาะเรียนเรื่องของแรงโน้มถ่วงใช่ไหมคะท่านนี้เลยค่ะเซอร์ไอแซคนิวตันนะคะก็มีการเผยแพร่ผลงานเกี่ยวกับกฎเรื่องของแรงโน้มถ่วงโลกนั่นเองนะคะต่อไปลูกปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะจอห์นดอลตันเขาคนนี้เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับสาขาเคมีค่ะเรื่องของทฤษฎีอะตอมนะเดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้นะคะวันอ่ารู้สึกว่าในวิทยาศาสตร์หนึ่งเนี่ยจะมีเรื่องของอะตอมด้วยนะที่เนี่ยจะต้องเข้ามาเรียนนะตรงนี้นะคะเป็นธาตุนะคะพื้นฐานเนาะของสิ่งมีชีวิตนะคะของโลกใบนี้เลยก็ตามนะ ต่อไปลูกนะคะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะกำเนิดโทรเลขค่ะนักเรียนตอนนั้นก็เริ่มมีการใช้โทรเลขเครื่องโทรเลขอะไรไม่รู้ถ้านักเรียนดูในเครื่องโทรเลขดีๆนักเรียนจะเห็นว่าลักษณะของเครื่องเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเครื่องเคาะนะคะซึ่งการเคาะในแต่ละจังหวะเนี่ยมันจะมีอักษรเนี่ยนะคะเป็นแทนตัวเคาะนะคะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวครูจะให้ดูตัวอักษรแทนอีกทีแล้วกันเนาะอันนี้เราดูหน้าตาไปก่อนนี่มันคือเครื่องโทรเลขนะคะถัดมาลูกปีศักราช สองพัน สี่ร้อยสิบเก้า นะคะแน่นอนค่ะกำเนิดโทรศัพท์เครื่องแรกของโลกเลยนักเรียนวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะมีการจดสิทธิบัตรนะคะโทรศัพท์เครื่องแรกนะคะถัดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยดูหน้าตาโทรศัพท์สิลูกตั้งแต่สมัยอดีตนะโหเครื่องใหญ่โตมโหฬารมากนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยเครื่องโทรศัพท์ของเราเนี่ยเล็กลงมากแล้วนะคะและแถมเนี่ยมีการแบบทัชสกรีนได้ด้วยนะคะต่อไปค่ะนักเรียนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ค่ะนักเรียนสองพี่น้องตระกูลไรท์นะคะก็ผลิตนะคะตัว เขาเรียกว่าโมเดลต้นแบบนะคะของเครื่องบินนักเรียนได้สำเร็จนะคะต้องขอบคุณทั้งสองท่านเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะเดินทางไปที่ไกลๆได้นะต่อไปค่ะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ค่ะนักเรียน นาซาสร้างยานที่เรียกว่าอพอลโลนะคะจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ย นาซามีการสร้างยานหลายลำนะคะแต่ว่ายานแต่ละลำเนี่ยก็จะไปสำรวจในพื้นที่แตกต่างกันหรือมีหน้าที่แตกต่างกันซึ่งอพอลโลเนี่ยทำหน้าที่ในการสำรวจดวงจันทร์นะคะก็มีอพอลโลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนถึงจดปัจจุบันก็คือ ในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เนี่ยนะคะไม่ใช่ปัจจุบันนะปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เนี่ยก็จะเป็นอพอลโลสิบเอ็ดนะคะที่สามารถ จอดบนดวงจันทร์แล้วก็ทำให้ มนุษย์อวกาศนะคะอย่างนีลอาร์มสตรองเนี่ยนะคะลงไปเหยียบบนดวงจันทร์ได้ครั้งแรกนะคะเก่งมากสุดยอดนะคะต่อไปค่ะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ลูกกำเนิดเป็น World Wide Web นะคะก็มีการผลิตเครือข่ายนะคะออนไลน์นะผ่านทางระบบ อินเทอร์เน็ตนะคะเป็นเครือข่ายที่เราแบบสื่อสารกันได้ทั่วโลกนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ค่ะลูกต่อมาค่ะ เรามีการ ผลิตสิ่งที่เรียกว่าสมาร์ทโฟนนะคะสมาร์ทโฟนของเราก็มีการเป็นแบบทัชสกรีนก็คือหน้าจอแบบสัมผัสใช่ไหมลูกนะคะก็เป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อ๋อนี่เกิดกันหรือยังเอ่ยเนาะแต่ว่าคุณครูเกิดแล้วนะ <laughs> คุณครูเกิดแล้วนะคะปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คุณครูเกิดแล้วเนาะแล้วก็ มีการผลิตนะคะนี่เห็นนะโทรศัพท์เครื่องแรกๆนะคะที่มีการแบบทัชสกรีนได้คือโทรศัพท์ก่อนนั้นเนี่ยเราผลิตตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสิบเก้า ใช่ไหมลูกแต่ว่าเราก็มีการพัฒนารูปแบบของโทรศัพท์เนี่ยมาเรื่อยๆเนี่ยจนขนาดแบบเล็กลงเล็กลงแล้วก็ จากระบบกดตัวปุ่มตัวเลขก็กลายมาเป็นแบบทัชสกรีนนะคะอันนี้ก็เป็นทัชสกรีนรุ่นแรกนี่เห็นไหมจ๊ะอันนี้นะคะส่วนถัดมานะคะก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นสมาร์ทโฟนที่เราใช้กันปัจจุบันก็คือตัว ที่ขายดิบขายดีมากๆก็เป็นยี่ห้อ Apple นะคะก็คือ iPhone นั่นเองอ่ะต่อไปค่ะนักเรียนคำถามชวนคิดค่ะแน่นอนว่าเราต้องมีคำถามกันก่อนเรียนนิดนึงนะคะอ่ะมนุษย์ค่ะนักเรียนใช้ประโยชน์จากวิทยาศาสตร์อย่างไรบ้างเอ่ย อ่านักเรียนลองคิดดูหน่อยสิว่ามนุษย์เราเนี่ยใช้วิทยาศาสตร์อย่างไรบ้างครูให้เวลาคิดห้าวิแล้วกันนะคะโอเคเริ่ม อ่าหมดเวลาแล้วจ้าครูจับเวลาไวมากนะคะอ่านักเรียนหลายๆคนอาจจะเริ่มคิดได้บ้างแล้วคนละข้อสองข้ออ่ะมาดูตัวอย่างของคุณครูละกันนะคะเรามนุษย์เนี่ยนะคะเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมาใช้ได้อย่างไรบ้างก็หลากหลายมากเลยไม่ว่าจะเป็นการผลิตนะคะกระแสไฟฟ้านะคะการใช้กังหันลมนะผลิตกระแสไฟฟ้าการผลิตเสื้อผ้านะคะหรือเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมาใช้ในทางการแพทย์นะคะใช้ในเรื่องของการเกษตรนะคะปลูกผักนะคะหรือวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะที่มีผลกับเรื่องของการทำการเกษตรเนาะเพราะประเทศของเราเป็นประเทศเกี่ยวข้องกับการเกษตรเป็นหลักนะคะก็จะมีการพัฒนาอุปกรณ์นะคะสิ่งต่างๆเนี่ยให้มันสะดวกสบายมากขึ้นนะคะหรือแม้แต่กระทั่งเทคโนโลยีต่างๆปัจจุบันที่เราใช้อยู่ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์โน้ตบุ๊กนะคะเครือข่ายอินเทอร์เน็ตต่างๆต่างๆเหล่านี้เราก็ใช้เรื่องของความรู้ทางวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นนะแม้แต่เรื่องของการสร้างเครื่องบินอ่าสร้างรถยนต์สร้างรถบรรทุกสร้างเรือนะคะสร้างทุกอย่างเลยที่เราเห็นกันปัจจุบันเนี่ยนะคะที่มนุษย์ทำขึ้นมาเนี่ยก็ต่างใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นนะคะอ่า โอเค บางอันอาจจะใช้ไม่มากไม่น้อยแต่ก็ได้ใช้ทุกอันนะคะเพราะว่าวิทยาศาสตร์ก็คือเรื่องของธรรมชาติเนาะอย่างที่บอกคราวนี้นะคะเรามาดูปัจจุบันกันบ้างเนาะเรื่องของเอ่อการแพร่ระบาดนะคะของ เอ่อ ไวรัสโคโรนานะคะทำให้เกิดโรคโควิด สิบเก้า เนาะซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะคะเราก็ใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์นี่แหละนะคะในการที่จะเอ่อเรียนรู้ให้เท่าทันโควิดนะคะแล้วก็ป้องกันตัวเองให้พ้นจากโควิดเนาะหรือแม้แต่กระทั่งการผลิตวัคซีนนะคะเพื่อใช้ในการที่จะป้องกันการติดโควิดของเรานั่นเองนะคะซึ่งในรูปที่ครูให้ดูเนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่องของการเรียนรู้เนาะเรื่องของลักษณะอาการของผู้ป่วยนะคะที่เป็นโควิดเนี่ยนะก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะคะมีการพัฒนาสายพันธุ์ในแต่ละสายพันธุ์ก็มีการแสดงออกของอาการเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ครูยกตัวอย่างมาให้นะคะเป็นช่วงสายพันธุ์เดลต้าเนาะเมื่อปีเมษาอ่าเมื่อเมษาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็ลักษณะก็อ่าไม่มีไข้นะคะบางคนมีไข้บางคนไม่มีไข้เนาะมีน้ำมูกไหลค่ะตาแดงมีผื่นนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นลักษณะนะคะซึ่งก่อนหน้านี้แรกๆเนี่ยยุคโควิดช่วงก่อนหน้านี้เลยนะนักเรียนเขาก็จะบอกว่าใครที่เป็นโควิดเนี่ยจะมีไข้สูงใช่ไหมแต่ยุคหลังๆถัดมาช่วงกลางอ่าช่วงกลางปีที่แล้วก็คือเมษาเนี่ยสองห้าหกสี่เนี่ยนะคะก็สรุปว่าเอ้าบางคนไม่มีไข้นะคะก็เป็นโควิดยิ่งยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะนักเรียนในยุคสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยนะคะตัวโอไมครอนเนี่ยนะคะแล้วก็มีเอ่อ มีสายพันธุ์ใหม่ที่พัฒนาขึ้นมาอีกใช่ไหมนักเรียนตัวโอไมครอนเนี่ยก็ไม่มีไข้นะนักเรียนมีไข้นิดหน่อยนะคะแล้วก็ลักษณะของอาการก็จะมีความแตกต่างจากตัวเมษาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็คือตัวเดลต้านะนักเรียนเราก็ต้องมีการเรียนรู้นะคะแล้วก็ติดตามข่าวอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวครูจะมาสอนด้วยว่าวิธีการอย่างไรในการที่เราจะติดตามข่าวแล้ว เราเนี่ยจะมั่นใจได้ยังไงว่าข่าวที่เราได้เนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือหรือไม่นะคะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องเรื่องเกี่ยวกับความความหมายของวิทยาศาสตร์แล้วก็ความสำคัญด้วยนะคะอ่ะต่อไปลูกเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการใช้ชีวิตอ่าเราจะมีการใช้ชีวิตยังไงในช่วงยุคโควิดเพื่อให้เรานั้นปลอดภัยจากโควิดนะคะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งนะคะตัว D ย่อมาจาก distance นะคะก็แปลว่า ให้เว้นระยะห่างนั่นเองนะคะ M นะคะ mask warming ก็คือใส่แมสตลอดเวลานะคะเพื่อป้องกันเพราะอะไรเอ่ยเพราะว่าโควิดเนี่ยนะคะติดกันผ่าน เรื่องของการหายใจนะคะการจามการไอเนาะถ้าเราใส่แมสเนี่ยมันก็จะช่วยให้การไอการจามหรือการหายใจเข้าหายใจออกของเราเนี่ยนะคะมันไม่ไปกระทบกับผู้อื่นถ้าสมมติว่าเราเกิดแบบเป็นโควิดหรือคนอื่นที่เป็นโควิดเนี่ยเชื้อโรคของเขาเนี่ยก็จะไม่หลุดมาถึงเราได้ง่ายๆเนาะเพราะหนึ่งเราเว้นระยะห่างแล้วไงนะคะแล้วก็ใส่แมสอีกนะคะต่อไปค่ะจะเป็นเอ่อ hand washing ก็คือตัว H นะคะก็คือการหมั่นล้างมือนะคะไม่ว่าจะเป็นล้างมือด้วยสบู่ต่างๆหรือล้างด้วยแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะอย่างรวดเร็วบางทีเราไม่ได้มีเวลาแบบเดินไปล้างมือแบบจริงจังใช่ไหมคะที่ต้องใช้ระยะเวลาล้างหูประมาณหนึ่งนาทีหรือสองนาทีเลยนะนะซึ่งเราอาจจะไม่ได้มีเวลาแบบนั้นนะคะบางทีเราสถานการณ์เร่งด่วนเนาะก็ใช้ตัวแอลกอฮอล์ทดแทนได้นะคะก็บีบแอลกอฮอล์เลยสะอาดได้เหมือนกันนะคะฆ่าเชื้อได้เหมือนกันต่อไปก็เป็น testing ก็คือเรื่องของการวัดอุณหภูมิตรวจเช็คอุณหภูมิตลอดเวลาว่าอุ๊ยเราป่วยหรือเปล่านะช่วงนี้นะคะมีลักษณะอาการเป็นยังไงนะคะเรียนรู้อาการจากครั้งที่แล้วนะที่เมื่อกี้ครูบอกไปว่าลักษณะอาการเนี่ยของการเป็นโควิดแต่ละสายพันธุ์ก็ไม่เหมือนกันเราก็ต้องคอยติดตามข่าวอยู่เสมอนะคะพอเราตรวจสอบตัวเองนะมีการ testing ตัวเองอยู่บ่อยๆดูแลตัวเองตรวจสอบว่าเอ้ยเรามีอาการแปลกเปลี่ยนอะไรไปบ้างไหมเนี่ยนะคะแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะแบบเออเช็คแล้วก็ดูแลตัวเองได้ด้วยนะคะแล้วก็คนรอบข้างเราได้ด้วยแล้วก็สุดท้ายค่ะอันนี้เป็นแอปเพิ่มเติมจากรัฐบาลนะคะก็คือไทยชนะนั่นเองเป็นเหมือนการกรอกข้อมูลมีหมอชนะนะคะมีหลายแอปพลิเคชันเลยที่ทำหน้าที่ในการดูแลถ้าสมมติว่าแบบเอ้ยเราติดโควิดไปเราจะต้องทำยังไงบ้างมีการกรอกข้อมูลยังไงบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะคะก็เรียนรู้ได้จากพวกแอปต่างๆเหล่านี้แหละนะคะนักเรียนแล้วก็จะได้รับความช่วยเหลือนั่นเองนะต่อไปค่ะวิทยาศาสตร์นักเรียนหมายถึงอะไรเมื่อกี้ครูแอบบอกไปแล้วว่าจริงๆแล้ววิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะก็คือเรื่องของการเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆนะคะในธรรมชาติหรือปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเรามาดูความหมายเต็มๆของมันกันนะคะวิทยาศาสตร์นะคะหมายถึงความรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆในธรรมชาติและกระบวนการค้นคว้าหาความรู้อย่างมีขั้นตอนนะคะมีระบบระเบียบแบบแผนโดยมีเหตุผลนะคะแล้วหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะได้ศึกษาค้นคว้ามีหลักฐานนะคะเหตุผลชัดเจนนะคะแล้วก็จัดเข้าอย่างเป็นระเบียบจะเห็นว่าถ้าเราดูความหมายของวิทยาศาสตร์แบบกว้างๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าวิทยาศาสตร์เนี่ย keyword หลักๆของเขาหนึ่งก็คือความรู้ความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องต่างๆสองกระบวนการในการหาความรู้ค่ะนักเรียนกระบวนการในการหาความรู้ก็เป็นวิทยาศาสตร์นะคะมีขั้นตอนอย่างไรนะคะอ่า มีระบบระเบียบแบบแผนยังไงแน่นอนสุดท้ายก็ต้องมีการให้เหตุผลนอกจากการให้เหตุผลที่ดีถ้าเราจะพูดถึงความน่าเชื่อถือแล้วนั้นมันจะต้องมีหลักฐานนะคะเพื่อพิสูจน์ว่าเป็นจริงแล้วการจะทำหลักฐานเนี่ยนะต้องเป็นไปตาม ลักษณะของสิ่งที่ควรจะเป็นมีการค้นคว้าหาความรู้อย่างถูกต้องนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้วิธีการอย่างนี้กันเนาะอ่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็นการคาดคะเนของคนคนหนึ่งอย่างเงี้ยเราไม่สามารถมั่นใจได้ว่าตรงนี้มันคือความรู้ทางวิทยาศาสตร์หรือมีคนเคยบอกมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแต่เรายังไม่เคยศึกษาอย่างจริงจังเลยเราควรจะเชื่อเขาคนนั้นไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูสถานการณ์แบบนี้ดีกว่านักเรียนนะคะอ่าเขาบอกวิทยาศาสตร์เนี่ยแบ่งออกเป็นสองส่วนหนึ่งก็คือเรื่องขององค์ความรู้ค่ะนะคะความรู้ที่เกี่ยวข้องกับความธรรมชาติความเข้าใจนะคะความเป็นเหตุเป็นผลกับอีกอันนึงก็คือเรื่องของกระบวนการในการสืบเสาะหาความรู้นั่นเองนะคะ องค์ความรู้จ้านะคะความรู้ที่เป็นข้อเท็จจริง เกี่ยวกับธรรมชาติและปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สามารถอธิบายได้ด้วยหลักฐานนักเรียนมีเป็นมีความเป็นเหตุเป็นผลค่ะทดสอบได้ตรวจสอบได้มีความรู้ความสามารถนะคะเปลี่ยนแปลงได้นะคะถ้ามีการค้นพบความรู้ใหม่เนี่ยนะมันก็สามารถที่จะหักล้างความรู้เดิมได้ถ้าความรู้ใหม่นั้นมีหลักฐานยืนยันชัดเจนแน่นอนว่าสิ่งที่เป็นความรู้เดิมนั้นนะคะมันไม่มันไม่ถูกต้องอีกต่อไปแล้วนะคะก็สามารถที่จะหักล้างกันได้ดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะหรือคนที่จะเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ต้องใจกว้างนิดนึงนะนักเรียนโอเคต่อไปค่ะ อ่าอันนี้คือตัวอย่างนะคะการเกิดสุริยุปราคาอืมนะการเกิดสุริยุปราคาเนี่ยนะคะนักเรียนมัน ถ้าเราพูดถึงเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยอะไรเอ่ยจะมาอธิบายเกี่ยวกับการเกิดสุริยุปราคาได้ครูมีให้เรียนทำด้วยนักเรียนลองพิมพ์ตอบมานะคะลองพิมพ์ตอบมาว่านักเรียนจะเลือกหนึ่งหรือเลือกสองอ่าครูมีสองภาพค่ะภาพใดคะภาพที่หนึ่งอ้าวมีคนเคยบอกค่ะนักเรียนว่าการเกิดสุริยุปราคาเนี่ยมันเกิดจากการที่ราหูนะคะก็คือยักษ์นะคะที่มีลักษณะเป็น ยักษ์ที่มีผิวสีดำนะคะสีดำน่ากลัวนะคะก็อมนะคะพระอาทิตย์ไป ก็เลยทำให้เกิดสุริยุปราคานักเรียนเนี่ยครูเคยได้ยินแต่เด็กๆเลยนะเรื่องนี้นะคะหรือภาพที่สองค่ะอ้าวอันนี้จากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะคะองค์กรมหาชนนะคะก็อธิบายว่าอ๋อการเกิดสุริยุปราคาเนี่ยนะคะเกิดจากการที่ดวงอาทิตย์เห็นไหมลูกนะคะดวงอาทิตย์นะคะส่งแสงผ่านนะคะไปยังโลกแต่มีดวงจันทร์มาขั้นกลางนะคะทำให้แสงที่ดวงอาทิตย์ส่งไปยังโลกเนี่ยนะคะเกิดการทับซ้อนของดวงอาทิตย์ก็เกิดการทับซ้อนของดวงจันทร์ขอโทษนะคะเกิดการทับซ้อนของดวงจันทร์ดวงจันทร์มาขวางพระอาทิตย์เอาไว้ทำให้เราเนี่ยมองเห็นแสงพระอาทิตย์เนี่ยนะคะเพียงแค่เล็กน้อยเพราะว่าถูกดวงจันทร์บังไว้นั่นเองนะคะอ่าอันนี้สรุปว่าเราจะเชื่อใครดีคะ เชื่อใครดีคะนักเรียนเชื่อใครดีคะหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหรือสองดีอ่านักเรียนเขียนคำตอบไปในสมุดได้นะนะคะในสมุดได้นะคะอ่าแต่ถ้าให้ครูเฉลยแล้วแล้วก็นะคะเฉลยเลยละกันเนาะอ่าคำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือภาพที่สองค่ะนักเรียนภาพที่สองใช่ภาพที่สองนะคะซึ่งภาพที่สองเนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ที่แท้จริงถ้าเราถามว่าอะไรคือวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะวิทยาศาสตร์แน่นอนว่าหนึ่งต้องมีความรู้ความเข้าใจก่อนนะคะมีหลักฐานนะคะมีเอ่อยืนมีมีการยืนยันอย่างชัดเจนว่าเอ้ยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้มันเกิดเกิดขึ้นได้เนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะซึ่งภาพที่สองเนี่ยนะคะมีความเป็นจริงมากที่สุดนะคะแล้วก็ถูกต้องที่สุดนะคะแล้วก็เป็นไปตามหลักของวิทยาศาสตร์แต่ถ้าเป็นเรื่องของราหูมาอมเนี่ยเราก็ไม่เคยเห็นราหูถูกไหมนักเรียนเราไม่รู้ว่าราหูหน้าตาเป็นอย่างนี้อย่างที่คนเคยกล่าวขานมาแบบนี้หรือเปล่านะคะซึ่งราหูเนี่ยอาจจะมีจริงหรือไม่มีจริงก็ได้นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นเรื่องแบบนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะให้เป็นวิทยาศาสตร์ได้และไม่สามารถเชื่อได้นะลูกจะกลายเป็นไสยศาสตร์แทนนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะนักเรียนเราต้องมีความเข้าใจก่อนแล้วก็ดูว่าหลักฐานต่างๆมันมีความน่าเชื่อถือไหมนะถ้าอย่างสองกรณีเนี้ยถ้าให้เราเลือกเชื่อถือเนี่ยนะคะถ้านักเรียนไม่เคยเรียนรู้วิทยาศาสตร์มาก่อนนักเรียนเกิดมาเป็นเด็กอายุประมาณหนึ่ง สอง สามขวบคุณพ่อคุณแม่ของโรงเรียนบอกว่ามันเป็นแบบนี้อย่างข้อที่หนึ่งว่าราหูมาอมพระอาทิตย์เนี่ยทำให้เกิดสุริยุปราคานักเรียนก็อาจจะเชื่อก็ได้เพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่มีความรู้ความเข้าใจถูกไหมคะแต่พอเราได้เรียนรู้มาแล้วเนี่ยนะคะตั้งแต่ป .หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เรื่องราวของวิทยาศาสตร์มามากขึ้นเนี่ยเราก็จะมีวิจารณญาณในการที่จะแยกให้ออกว่าอะไรคือวิทยาศาสตร์อะไรคือไสยศาสตร์นะคะหรือความเชื่อนั่นเองเนาะดังนั้นเนี่ยนะคะการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เนี่ยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความเป็นจริงนะคะแล้วก็เข้าใจนะคะหลักการของธรรมชาติมากขึ้นด้วยอ่ะต่อไปจ้านะคะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะเป็นบทความนะคะที่ครูเนี่ยนะคะนำมาจาก กรมกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็คือเรื่องของผงชูรสก็บอกว่าผงชูรสทำให้ผมร่วงจริงไหมโอ้มีใครเคยได้ยินคำนี้บ้างว่ากินผงชูรสเยอะๆแล้วผมจะร่วงอืมซึ่งจริงๆมีคนพูดกันแพร่หลายนะในเรื่องนี้นะคะอ่าเรามาดูบทความที่ครูได้มาดีกว่านะคะจากนิตยสารนะคะสารวิทยาศาสตร์โดยสสวทบอกว่าในแถบเอเชียนะคะมีการใช้ผงชูรสเนี่ยในการปรุงอาหารเนี่ยนะคะอย่างแพร่หลายมากๆด้วยนะคะโดยเฉพาะในไทยก็คงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักกับผงชูรสนั่นเองนะคะผงชูรสเนี่ยมีชื่อทางเคมีว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเป็นผลผลิตที่เกิดจากกระบวนการหมักนะคะกากน้ำตาลอ้อยนะคะกับ และก็น้ำตาลจากแป้งมันสำปะหลังจัดเป็นสารปรุงแต่งอาหารนะคะชนิดหนึ่งประกอบไปด้วยเลยหนึ่งเลยคือเกลือนะคะก็ชื่อในนี้ในชื่อก็จะมีคำว่าโซเดียมโซเดียมก็คือเกลือนั่นเองลูกนะคะแล้วก็กลูตาเมตนะคะก็เป็นชื่อศัพท์วิทยาศาสตร์นะผงชูรสเนี่ยช่วยเพิ่มรสชาติของอาหารค่ะหรือสร้างรสกลมกล่อมให้กับอาหารนะคะปัจจุบันเขาบอกว่าองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู นะคะ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะองค์การอนามัยโลกบอกว่า ผงชูรสเนี่ยนะคะ เป็นวัตถุเจือปนอาหารนะคะหรือว่าเป็นเกี่ยวกับพวกฟู้ดนะคะ additive นะคะซึ่งมันมีความปลอดภัยนะคะแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยหวาดกลัวเพราะคิดว่าผงชูรสเนี่ยเป็นอันตรายจากที่เคยได้ยินกันมาต่างๆนานาว่าผงชูรสเนี่ยนะคะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดผมร่วงซึ่งจริงๆแล้วมันไม่เป็นความจริงนั่นเองจ้านะคะไม่เป็นความจริงนะ ผงชูรสเนี่ยไม่ได้ทำให้ผมร่วงหรือเรายังไม่ได้มีเรื่องของการวิจัยอะไรใดๆต่างๆว่าจะยืนยันให้มันชัดเจนว่าจริงๆแล้วผงชูรสเนี่ยทำให้ผมร่วงจริงไหมนะยังไม่จริงนะคะซึ่งใน กรมกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้มีการเผยแพร่นะคะเรื่องของผงชูรสว่าผงชูรสทำให้ผมร่วงจริงไหมสรุปก็คือยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าผงชูรสจะทำให้ผมร่วงแต่ผงชูรสอาจจะทำให้เราเนี่ยนะคะเป็นโรคไตเสื่อมได้ง่ายความดันโลหิตสูงเพราะเนื่องจากนะคะผงชูรสมีส่วนผสมของเกลือก็คือโซเดียมนะคะการที่เรารับประทานโซเดียมไปมากๆเนี่ยก็จะส่งผลกับไตแล้วก็ความดันโลหิตของเราแน่นอนอันนี้ชัวร์นะจ๊ะดังนั้นการกินผงชูรสกินได้ค่ะแต่กินอย่างพอประมาณเนาะไม่ใช่แบบโหเทแบบทำอาหารหนึ่งครั้งนะคะเททีหมดถุงไม่ได้นะคะไม่ได้ไม่ได้นะจะทำให้แบบอ่าโซเดียมในเลือดเราสูงมากจนเกินไปนั่นเองนะคะอ่าต่อไปค่ะนักเรียนนี่นะคะเขาบอกว่าความรู้ที่ไม่มีหลักฐานยืนยันเนี่ยนะคะเราจะยังเชื่อถือไม่ได้นะจ๊ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะจนกว่าจะมีนะคะหน่วยงานที่น่าเชื่อถือนะคะหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราเนี่ยนะคะสนใจเนี่ยมายืนยันให้ชัดเจนว่าสิ่งนี้เนี่ยนะคะมันเกิดขึ้นจริงมีการวิจัยมีการเรียนรู้มีการตรวจสอบทุกอย่างอย่างละเอียดแล้วว่าเป็นจริงเราถึงจะเชื่อนะลูกถ้าอันไหนที่เขาพูดไปเป็นคำพูดลอยๆเนี่ยเขาบอกว่าใครก็ไม่รู้บอกว่ากินผงชูรสแล้วจะผมร่วงนะเขาถามกลับไปเลยว่าคนคนนั้นคือใครเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครไงถูกไหมคะดังนั้นเราจะเชื่อเขาเลยไม่ได้นะคะเราต้องมีวิจารณญาณก่อนนะลูกในการที่จะเชื่อสิ่งต่างๆหนึ่งดูหน่วยงานที่น่าเชื่อถืออย่างในกรณีนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับพวกอาหารและยาต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องดูเรื่องของกระทรวงสาธารณสุขนะคะกรมอาหารและยาหรือว่าสสวทนะคะที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการวิจัยต่างๆเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ในโลกในประเทศของเราเนี่ยนะคะก็ได้ดูเรียนรู้ก่อนว่าเออถ้าหน่วยงานต่างๆเหล่านี้ออกมายืนยันว่ามันจริงก็คงเป็นจริงแหละเนาะแต่ถ้าหน่วยงานต่างๆอาจจะยังไม่ได้พูดถึงเลยมีคนเอาไปพูดกันแพร่หลายไปเองนะคะทำให้เกิดความเข้าใจผิดก็น่าก็ไม่น่าเชื่อถือนะจ๊ะโอเค ต่อไปค่ะอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นความเข้าใจผิดของหลายๆคนอีกเหมือนกันก็คือเรื่องของน้ำมันหมูค่ะ น้ำมันหมูไม่ดีจริงไหมอืมจริงไหมเอ่ยนักเรียน มีใครเคยได้ยินหรือเปล่าบอกว่ากินน้ำมันหมูมากๆเนี่ยเราจะอ้วนนะคะพออ้วนเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะก็จะทำให้เป็นโรคได้ง่ายโอ้ จริงหรือเปล่าแล้วน้ำมันพืชเนี่ยกินดีกว่าน้ำมันหมูจริงหรือเปล่า นะคะเออเดี๋ยวเราจะต้องมาช่วยกันหาความรู้มาแต่เดี๋ยวนี้ครูเอาบทความมาให้เรียนแล้วให้นักเรียนลองอ่านดูนะคะให้นักเรียนลองอ่านดูแล้วมาสรุปพร้อมกันไหมว่าหลังจากที่นักเรียนอ่านแล้วเนี่ยนักเรียนคิดว่าอย่างไรนะคะอ่าเดี๋ยวครูเว้นให้ละครูอ่าให้นักเรียนอ่านสักประมาณ สิบวิแล้วกัน นะคะสิบวิแล้วกันโอเคเดี๋ยวครูรอนักเรียนอ่านนะคะ โอเคอ่านจบแล้วมั้งเนาะนักเรียนทุกคนนะคะสรุปเลยแล้วกันนะคะจากบทความที่ครูบอกเมื่อกี้เนาะเขาบอกว่าน้ำมันพืชเนี่ยดีกว่าน้ำมันหมูจริงไหมนะคะตรงนี้นะคะมีศูนย์อนามัยที่เก้าพิษณุโลกกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยออกมาเผยแพร่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันหมูนะคะบอกว่าน้ำมันหมูเนี่ยนะคะเป็นเอ่อทำอาหารนะคะเอามาทำเป็นอาหารเนี่ยมันสามารถที่จะดูดซึมเนี่ยนะคะเข้ากับร่างกายเนี่ยได้ดีกว่าน้ำมันพืชเนาะดังนั้นเนี่ยการที่น้ำมันหมูเนี่ยดูดซึมเข้าไปในร่างกายได้ดีกว่าน้ำมันพืชเนี่ยก็มีโอกาสที่จะสะสมนะคะเรื่องของไขมันเนี่ยได้น้อยกว่าน้ำมันพืชนะนักเรียนดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้เทียบกันระหว่างน้ำมันหมูกับน้ำมันพืชเนี่ยคือต้องบอกว่าน้ำมันหมูจริงๆเขาก็มีคุณประโยชน์ของเขานะคะน้ำมันพืชเองเนี่ยเขาก็มีคุณประโยชน์เหมือนกันแต่สิ่งที่เหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรารับอ่าบริโภคมากจนเกินไปเนี่ยนักเรียนมันก็ทำให้เกิดโรคอ้วนได้เหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าน้ำมันหมูดีกว่าน้ำมันพืชหรือน้ำมันพืชดีกว่าน้ำมันหมูเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นไปได้ยากมากอันนี้ทำความเข้าใจได้ยากนะคะตรงนี้ยากนิดหนึ่ง เนาะเนาะอันนี้อาจจะต้องใช้ นะคะหน่วยงานที่น่าเชื่อถือนะอย่างกรมอนามัยเองเนี่ยก็น่าเชื่อถือนะคะ ดูว่าเอ้ยไม่จริงหรอกนะคะเขาก็มาเปลี่ยนแปลงซึ่งความรู้ตรงนี้มันก็เปลี่ยนแปลงได้นะนักเรียน อ่าความสำคัญของวิทยาศาสตร์ค่ะสิ่งต่างๆเช่นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตนะคะสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งการเรียนการทำงานความบันเทิงนะคะการติดต่อสื่อสารนะคะล้วนสร้างสรรค์แล้วก็ประยุกต์จากวิทยาศาสตร์ทางนั้นซึ่งความสำคัญวิทยาศาสตร์มันแน่นอนอยู่แล้วว่าสำคัญกับทุกชีวิตมากๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับเรานะนะนักเรียน นะคะดังนั้นในวิทยาศาสตร์นะคะช่วยดำรงชีวิตให้มนุษย์เนี่ยดีขึ้นนะคะแน่นอนแล้วก็มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อ่าการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะก็จะมีกระบวนการทำงานของนักวิทยาศาสตร์ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แล้วก็เจตคติทางวิทยาศาสตร์ซึ่งอันนี้เราจะไปเรียนกันในคาบหน้านะคะคาบนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจฟังมาจนถึงตอนนี้นะคะคนไหนที่ทำกิจกรรมต่างๆไปพร้อมกันครูต้องตบมือให้แล้วก็ดีขอบคุณมากๆนะคะที่ตั้งใจเรียนตรงนี้แล้วหวังว่าในคาบหน้านะคะจะตั้งใจเรียนกันแบบนี้ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย